พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออก ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้สมเด็จมหารัฐสภาธิการธิบดี ควรโสดารี ประธานสภาแห่งชาติ ราชอาณาจักรกัมพูชา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของรัฐสภาไทย ในโอกาสนี้ พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร และนายฮุน ซาเรือน เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทย ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ประเทศไทยและราชอาณาจักรกัมพูชา มีความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งในระดับพระประมุขและระดับรัฐบาล รวมทั้งผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่าย มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับสูง และมีการดำเนินการในความร่วมมือที่สำคัญด้านต่างๆ ที่ดำเนินไปด้วยความราบรื่นและแนบแน่น ปัจจุบันราชอาณาจักรกัมพูชา มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญ พระประมุของค์ปัจจุบันคือ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี และมีสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเน็ตเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นเวลา 17:25 นาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางซีบีเดอกาติเยดิฟ เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทย ซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระราชสารตราตั้ง เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2564 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้ นายเบอนัว วองกาแบร คู่สมรส ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทเป็นผู้แทนพระองค์ ไปวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ วงเวียนเทพสตรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เนื่องในวันสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปีพุทธศักราช 2567 เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆ นานับประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ยังความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศสยาม ทั้งทางด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การค้า และสถาปัตยกรรม นอกจากนี้มีหน่วยงานต่างๆ ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะ อาทิ นายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรี วางพวงมาลาของคณะรัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรี นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำหน่วยงาน องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนมูลนิธิต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ร่วมวางพวงมาลาโดยพร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2175 หลังจากทรงครองราชย์ได้ประมาณ 10 ปี มีพระราชกระแสให้สถาปนาเมืองละโว หรือจังหวัดลพบุรีในปัจจุบัน เป็นราชธานีที่ 2 และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่เมืองละโวเป็นประจำทุกปี ปีละประมาณ 8-9 เดือน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2231 สิริพระชนมพรรษา 56 พรรษา ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้กำหนดให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันรัฐพิธีโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ องคมนตรีเดินทางไปยังวัดไร่มะม่วง ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี เป็นประธานเปิดงานฉลองต้นมะม่วงในหลวงทรงปลูกครบ 50 ปี ซึ่งทางวัดร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาจัดขึ้น เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเมื่อปี 2517 ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านดอนขุนห้วย และเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดไร่มะม่วง ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในครั้งนั้นทรงปลูกต้นมะม่วงพันธุ์อกร่องทองไว้เป็นอนุสรณ์ ต่อมาจึงได้พระราชทานชื่อวัดใหม่ว่าวัดไร่มะม่วง ซึ่งเดิมชื่อว่าวัดป่าดอนขุนห้วย โอกาสนี้ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีหล่อพระพุทธอัมพวารีศรีนวมหามงคลบพิตรและประธานทอดผ้าป่า โครงการป่าเปียกตามรอยพระยุคลบาทรัชกาลที่ 9 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ปัจจุบันพระครูภาวนาวัชราภรณ์วิเป็นเจ้าอาวาสวัดไร่มะม่วง และเป็นพระอนุรักษ์ ทรัพยากร ธรรมชาติ และพัฒนาวัดอยู่เสมอ ได้ดำเนินโครงการอนุรักษ์ป่า ตามแนวทางพระราชดำริมากมาย มาตั้งแต่ปี 2544 อาทิ โครงการป่าเปียก โดยการสูบน้ำขึ้นไปบนเขาเพื่อกักเก็บเอาไว้ ในอ่างเก็บน้ำแก้มลิง ที่ได้จัดสร้างขึ้นจำนวน 3 แห่ง แล้วปล่อยลงมาเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้แก่ป่า โครงการสร้างฝายชะลอน้ำแบบถาวรและกึ่งถาวรจำนวน 2 ฝาย โครงการปลูกป่าแบบผสมผสานฟื้นฟูป่า และโครงการขยายพันธุ์ไม้ยางนาจากวังสู่วัด ปัจจุบันทำให้สภาพป่ามีความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ ปัญหาด้านไฟป่าลดน้อยลง เป็นแหล่งอาหารให้แก่ชุมชน และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด จากการดำเนินงานดังกล่าว ทางวัดได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้ ให้ใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจำนวนเนื้อที่ 1,050 ไร่ จัดตั้งพุทธอุทยาน